ไปนะคะ เราก็มา บทที่ 3 ครั้งที่ 2 นะคะ ระบบฐานข้อมูล Database System จะเห็นภาพเนี่ย ในส่วนที่ 1 เราก็มีโปรแกรมเกี่ยวกับการลงทะเบียน มีโปรแกรมประมวลผลเทอมแต่ละเทอมนะคะ มีโปรแกรมจัดการรายวิชา แล้วแต่ละส่วนงาน อย่างเช่น ถ้าลงทะเบียนก็สบก.นะคะ เกี่ยวกับสบก.แล้วก็ในเรื่องของแผนก คำนวณประมวลผลก็คืออาจจะเป็นการเงินคิดเงินนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการรายวิชาสบก.ที่ใช้โปรแกรมเกี่ยวจัดการรายวิชานะคะ พอคีย์เข้ามาเนี่ยอยู่ในฐานข้อมูล และสามารถที่ดึงข้อมูลขึ้นมาได้ เช่น เมื่อนักศึกษาลงทะเบียนปุ๊บ ฝ่ายการเงินก็สามารถที่จะดึงข้อมูลมาจัดการเรื่องของรายรับรายจ่ายของมหาวิทยาลัยได้นะคะ หรือในเรื่องของการจัดการรายวิชานะคะ เมื่อเราคีย์ข้อมูลลงไปในระบบในฐานข้อมูล นักศึกษาก็สามารถค้นรายวิชาที่เปิดแต่ละภาคการศึกษาได้นะคะ อันนี้ก็คือเก็บลงในฐานข้อมูลนะคะ ก็จะมีข้อมูลรายวิชา ข้อมูลนักศึกษานะคะ ข้อมูลลงทะเบียน ข้อมูลผลการเรียน ซึ่งเก็บไว้ในโปรแกรมที่เรียกว่าจัดการฐานข้อมูล DBMS นะคะ มาดูคำว่าฐานข้อมูลคืออะไรนะคะ ฐานข้อมูลคือศูนย์รวมข้อมูลต่างๆที่มีความสัมพันธ์กัน ลักษณะของกระบวนการจัดเป็นหมวดหมู่ มีระเบียบแบบแผนก่อให้เกิดฐานข้อมูลที่เป็นแหล่ง รวมของข้อมูลจากแผนกต่างๆ ที่ถูกจัดเก็บไว้อย่างมีระบบภายในฐานข้อมูลชุดเดียว โดยผู้ใช้งานแต่ละแผนกสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนกลางนี้เพื่อนำไปประมวลผลร่วมกันได้ ตัว Database ฐานข้อมูลก็คือตัวที่จัดเก็บข้อมูลที่สัมพันธ์กัน อย่างเช่น ข้อมูลนักเรียนมีความสัมพันธ์กับข้อมูลการลงทะเบียน การลงทะเบียนก็สัมพันธ์กับรายวิชานะคะ แล้วก็ผลการเรียนนะคะ มีความสัมพันธ์กัน เราเก็บอยู่ในฐานข้อมูลตัวนี้นะคะ ลักษณะข้อมูลในระบบฐานข้อมูล แสดงข้อมูลทั้งหมดที่ประกอบอยู่ในฐานข้อมูล ส่วนที่แรงเงาคือส่วนของข้อมูลที่ซับซ้อนกัน ซึ่งสามารถแยกเก็บในแฟ้มได้โดยมีส่วนที่ ชี้แสดงความสัมพันธ์ถึงกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นว่าข้อมูลนักเรียนสัมพันธ์กับอาจารย์ ข้อมูลอาจารย์สัมพันธ์กับวิชาว่าวิชาไหนอาจารย์ผู้นี้สอน และรายวิชานี้ก็สัมพันธ์กับห้องเรียนว่าห้องเรียนนี้มีวิชาอะไรที่ใช้สอนนะคะ ก็สามารถเขียนโยงว่านักเรียนสัมพันธ์กับอาจารย์ อาจารย์สัมพันธ์กับห้องเรียน และห้องเรียนสัมพันธ์กับรายวิชา วิชาสัมพันธ์กับอาจารย์ แล้วก็นักเรียนสัมพันธ์กับห้องเรียนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กัน โครงสร้างข้อมูลในฐานข้อมูลอย่างเช่นนักเรียนเราเก็บรหัส นักเรียนนะคะ ชื่อแล้วก็เพศนะคะ แล้วก็ ในนักเรียนคนนี้มีอาจารย์ ที่ปรึกษาคือใครนะคะ อย่างเช่น 001 ชื่อสมชายเป็นเพศ ชายนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาชื่อนบนะคะ เพราะ 02 เราวิ่งมาที่นบนะคะ แล้วก็ 002 นักเรียนชื่อสมบัติเป็นเพศชาย อาจารย์ที่ปรึกษาก็คือวิ่งมาที่นี่ 03 คือวุฒิชัยนะคะ เช่นเดียวกันอาจารย์ผู้สอนนะคะว่า ผู้สอนรายวิชา 111 รหัสวิชานี้เป็นปาสคาลนะคะ แล้วก็ จะเห็นว่าอาจารย์ผู้สอนก็คือนภานะคะ นภาสอนปาสคาล เช่นกันอาจารย์นบสอน วิชาภาษา C นะคะ แล้วก็อาจารย์วุฒิชัยสอน Java นะคะ แล้วอาจารย์วิทยาสอนโลโก้นะคะ อันนี้ก็รหัสวิชาก็จะมีหน่วยกิตเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของข้อมูล ต่อมาก็คือระบบจัดการฐานข้อมูล DBMS หมายถึงโปรแกรมที่ทำหน้าที่จัดการข้อมูลในฐานข้อมูล ทั้งการสร้าง การเรียกใช้งาน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และยัง ความครอบคลุมระบบรักษาความปลอดภัยของฐานข้อมูลอีกด้วย โดยระบบจัดการฐานข้อมูลจะเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ใช้ โปรแกรมประยุกต์ต่างๆ กับฐานข้อมูลที่ติดต่ออยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า DBMS เนี่ยคือเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างฐานข้อมูลกับผู้ใช้นะคะ อันนี้คือฐานข้อมูล อันนี้คือผู้ใช้เป็นเหมือนสะพานเชื่อมนะคะ หน้าที่ของระบบจัดการฐานข้อมูล DBMS DBMS นี่คือเป็นซอฟต์แวร์นะคะ สามารถจะเพิ่มแก้ไขข้อมูลลงในฐานข้อมูลได้ แล้วดึงข้อมูลขึ้นมาในโปรแกรมได้ หน้าที่แรกนะคะ หน้าที่จัดทำพจนานุกรมข้อมูล Data Dictionary คือสามารถจะกำหนดว่า ชื่อตารางอะไร แล้วก็ตารางนี้มี field อะไรบ้าง แล้ว field นี้มี key อะไร มีประเภทตัวเลขตัวอักษรนะคะ มีขนาดเท่าไหร่ นี่ก็เราเรียกทั้งหมดนี้ว่า Data Dictionary หน้าที่ช่วยกำหนดจัดโครงสร้างฐานข้อมูลนะคะ ก็คือสามารถจัดเก็บข้อมูลว่ามีตารางนี้มี field อะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องจัดเก็บนะคะ แล้วก็มีการ บรรจุแปลงข้อมูลลงในฐานข้อมูลหรือโหลด Database คือเมื่อเราดึงข้อมูลลงไปแล้ว เราสามารถโหลดขึ้นมาแก้ไขหรือปรับปรุงได้นะคะ เก็บและดูแลข้อมูลนะคะ DBMS สามารถที่จะดึงข้อมูลแล้วก็จัดเก็บข้อมูลลงไปนะคะ ควบคุมความปลอดภัยของข้อมูลนะคะ ก็คือสามารถที่จะ DBMS จัดการว่าป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์หรือว่าคนที่ไม่ได้ถูกล็อกอินหรือไม่ใช่ผู้ที่จะใช้เข้ามาในฐานข้อมูลได้นะคะ เป็นการป้องกัน ข้อมูล ในฐานข้อมูลนะคะ 6 ควบคุมการใช้งานพร้อมกันของผู้ใช้ในระบบ คือก็จะมี User แผนกฝ่ายตลาด มี User ฝ่ายบัญชี User ฝ่ายจัดซื้อ คีย์ข้อมูลเข้ามาในระบบเพื่อลงในฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็เวลาข้อมูลเนี่ยตัว DBMS สามารถเช็คได้ว่า User คนนี้เข้ากี่โมงออกกี่โมงนะคะ ควบคุมการใช้งาน ของระบบฐานข้อมูลว่าตรงนี้เข้าได้เฉพาะ เกี่ยวกับข้อมูลตลาดนะ ข้อมูลบัญชีเข้าได้เฉพาะข้อมูลบัญชีนะ จัดซื้อเข้าได้เฉพาะข้อมูลบัญชีจัดซื้อนะ เหมือนนักศึกษา ล็อกอินเข้ามาใน ig.eau.ac.th นักศึกษาสามารถที่จะ1ลงทะเบียนได้ สามารถดูตารางเรียนได้ สามารถดูเกรดได้ แต่นักศึกษาไม่สามารถที่จะแก้เกรดหรือเข้าไปคีย์คะแนนเองได้นะคะ อันนี้ก็คือ ควบคุมการใช้งาน User ที่เป็นนักศึกษา 7 จัดการข้อมูลสำรองและ เก็บกู้นะคะ คือเราสามารถที่จะใช้ DBMS เนี่ยเก็บข้อมูลลงไป เมื่อข้อมูลเกิดมีปัญหาจะต้องดึงข้อมูลตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็กู้ขึ้นมาได้แค่ไหน ความเสียหายแค่ไหนนะคะ backup ตัว backup เนี่ยเอาขึ้นมาใช้ แล้วก็เอาไปใช้งานให้ปกติให้ได้นะคะ ก็คือสามารถดึงข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลตัวนี้ขึ้นมาแก้ไขนะคะ อันนี้ก็คือจัดเก็บข้อมูลสำรอง แล้วก็เก็บกู้ก็คือเหมือนกับดึงขึ้นมาเพื่อกู้ระบบ กรณีข้อมูลเสียหายกู้ได้แค่ไหนเหมือนแผ่นดิสนะคะ แผ่นดิสเกิดมีจุดที่เสียหายเนี่ยเรากู้ขึ้นมาแผ่นดิสนี้ใช้ได้บางส่วนบางข้อมูลก็ถูกหายไปนะคะ หน้าที่ที่ 8 คือควบคุมความบูรณาภาพของข้อมูล Integrity Control นะคะ อย่างเช่นเราเก็บข้อมูล ประวัติพนักงานนะคะ ก็สามารถเก็บรหัสชื่อนะคะ รหัสและชื่อ ในข้อมูลเงินเดือนก็สามารถเก็บรหัสพนักงานคนนี้ แล้วก็ชื่อ พนักงาน คือข้อมูลตัวนี้เนี่ยสามารถเรียกไปใช้ได้ สมมติฝ่ายบัญชีเรียกไปใช้ได้ฝ่ายบุคคลเรียกไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตัวนี้สามารถเป็นข้อมูลชุดเดียวกัน แต่สามารถเรียกไปใช้ตามที่ต่างๆได้ เราเรียกว่า ความบูรณาภาพของข้อมูลนะคะ ข้อมูลชุดเดียวแต่สามารถเรียกไปใช้ได้หลายที่ ส่วนหน้าที่ที่ 9 คือการติดต่อสื่อสารกับฐานข้อมูลและประสานงานกับระบบปฏิบัติการ คือนอกจาก DBMS จะระหว่างผู้ใช้กับ ฐานข้อมูลแล้ว DBMS จะทำหน้าที่ที่จะต้องติดต่อกับ Operating System เพราะ Operating System อย่างบางเครื่องเนี่ยอาจใช้ Windows นะ บางเครื่องใช้ Linux นะ หรือบางเครื่องใช้ ตัวที่เรียกว่า Unix นะ คือไม่ได้ใช้ OS ตัวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย DBMS มีหน้าที่ในการประมวลผลให้ฐานข้อมูลนี้ใช้ได้กับ OS ตัวอื่นนะคะ ในส่วนนี้เราก็ขอจบในส่วนที่ 2 ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ